ชื่อมาจากอะไรนะ
อินเดียไม่รู้เหรอ
มันแปลว่าอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะกูมั่วไปเลย
อ้าว มั่วเฉย
โอ้
และแน่นอนว่ากูอัดคลิปอยู่
โอ้ยใจสมัส
<laughs> หวังว่าจะเจอนะ ชอบมากเลย
โอริไกชิมัส
การลงแรงครั้งแรกหลังจากที่แรงรีนะครับ
เมื่อวานไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> อ๋อละ โหกูมีสองมีสามแรงเลยโคตรเท่กูเอ้ยเดี๋ยวเขาโกหนึ่งใช่ไหมเขาเห็นแรงเราเขาคงแบบ เอาอีกแล้วชิบหาย
ไม่ ระบบแรงมันเน่าจริงๆก็อยู่ซิลเวอร์แหละ
อ๋อ
เอ้ามันแบบนี้แล้วเหรอ
กลับมาแมปนี้แล้วเนกี้
โอ้ยเย้ย
<laughs> ใครเลี้ยงกบไว้เนี่ยเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียง
เสียกูเองอ่ะ
เอาที่หนึ่งเลยไหม
<laughs> ง่ายไป
แล้วเอาที่สองพอแล้วกัน อ๋อนี่ไงมันอยู่ใน ถ้าเราโอ้ย อุ้ยล้ม เรียบร้อย
ออกเทนไม่ใช่ออกเทนอะไรวะคอติกคอติก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เรียบร้อย
Thank you
นี่แน่ตายเลยแล้วกันงั้นอ่ะ
เอ้า
เอาเพื่อนล้มเหรอ
ไม่ล้มกูเดี๋ยวล้ม
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันมาระวัง อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง มันจะอยู่แกตายแล้วแกตายแล้วแกตายแล้ว
อยู่ไหนวะ
ชุบกูก่อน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 
กูชุบใครเนี่ย ชุบเนกิ
ชุบกูเอง ใช่
มันอยู่ไหนแล้วเพื่อนอ่ะ เพื่อนไปไหนวะ
กูอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงมาแล้ว
อยู่ข้างบนหัวเรา
นี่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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ยมากเพื่อนเพื่อน
เนี่ยเป็นไงพออัดคลิปแล้วเท่เลยโอ้ย
สวยมาก
มันต้องเป็นเพราะว่าพลังแห่ง แรงตกนี่เอง <laughs> เมื่อวานคือเจอแรงโหดไป <laughs> สู้ไม่ได้
ไม่จริงไม่ใช่หรอก
จริงเหรอ งั้นเราชนะเพราะอะไรวะ
เออ เราเก่ง
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อเลยกูจะโม้ได้ขนาดนี้
<laughs> ไปเรียนรู้มาจากมิสเตอร์เบิร์นนิ่งสินะ
เฮ้ย พัด
<laughs> พาดพิงได้เพื่อนกันเพื่อนกัน
พัดพิงนี่
<laughs> ระวังตัวด้วยนะ
ได้เสมอ หืมจะเปิดประตู
กู
อ๋อ โทษ เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
หมายถึงเพื่อนมัน
มึงอะอยู่ไหน
อยู่หลังอยู่หลังมึงอยู่หลังมึงกลัวพลังให้โอ้ยโอ้ชิต โอ้ยโดนมันด้วยนั่นน่ะมันโดนใบเออโดน
โดนเหรอเดี๋ยวจัด ไปละ
มันขึ้นไปข้างบนมันขึ้นไปข้างบน ก็แตกก็แตก บวกอ่ะ
บอก
กูปะกูจริงๆกูอันติได้นะ แต่ไม่ทันละไม่ทันละไม่ทันละ
ดาวัน
โอเคดาวทู
ดาวสองเหรออีกตัวหนึ่งยิงสไนอยู่
ใช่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  จะอะไรอ๋อโอเค เดี๋ยวนู้นเดี๋ยวนู้นเดี๋ยวนู้น โอ้โหมันจะ
อ๋อนี่
confirm kill มันจะ confirm kill กูโอเค อ้าวใครฆ่าแล้วเหรอ
ตัวไหนอะ ยัง
นู้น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 ไปทางนู้นทางนู้น ฆ่าเลยฆ่าก่อนเลยฆ่าก่อนเลย
สวยเพื่อนเก็บทันโอเคสวยสวย
โอเค ขอบคุณครับ Thank you very much ありがとうございます <laughs>
เอาดิกระแตงแมน
ありがแตง <laughs> ありがแตงว่ะ ซีซั่นนี้เอาสัก rank อะไรดี
หืมทำไมมันถามอย่างนี้วะพีดิเตอร์ดิ
อยาก เฮ้ยได้ดิ
คนมันเก่งจะอยู่แรงอะไรอ่ะมันไม่ได้อยู่แรงไม่สมควรจะเก่งเหรอวะ
เฮ้ยเอาว่ะโคตรขิงเฮ้ย
แต่เลยเพื่อน
อะ
เดี๋ยวก็ไปก่อนนะ
ได้ได้ได้ บอกอ้าเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งโอ้โหมีตี้อื่นตี้อื่นปะวะตี้อื่นแน่ๆเลยตี้อื่นมา มันปาตีใส่เราเอื้อตาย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 แล้ว
เอาเหี้ย
เสียดายแต่ตีเฮ้ยโอ้โหค่าทั้งสี่ top form จะจัดเราแต่ damage น้อยจังเลย
ยิงเป็นพัน จริงใช่ไหมไม่ได้ฆ่าเลย
ทำไมกระจอกจังวะ
หยุดดิอ่ะไปยิง damage 500มึงหยุดพูดดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เกินไปพ่อหนุ่ม